ตอนที่ผมเข้าไปในห้องนี้นะครับ ผมก็รู้สึกกลัวแต่มันก็ไม่ใช่ตัวจริงหรอก มันตัวแรกที่ผมเห็นก็คือสยามโมไทโรนัสอีซานเอนซิส ก็คือตัวนี้เองนะครับ สยามโมไทโรนัสอีซานเอนซิส มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ขนาดใหญ่ถึง8ไม่ถึง 6.5 เมตร ก็จะมา คอมต็อกนาทัส มันตัวเล็กแค่70 เซนติเมตรเอง ต่อไป สยามโมซอรัสสุชิจินี เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ 8 เมตร ต่อไปคูเวียงโกสรัสซิลินทรเน่
จำได้ไหมว่าคืนมา พ่อต้องอุ้มอยู่ตอนนั้นน่ะ
แม่เดินมาอีกนิดหน่อยก็ไปเจอกับเซตาโกสลัสสเตียรกิ แต่มันยังไม่เอา ตัวออกมาโชว์